ช่วงนี้จากนี้ครับมาเลยครับดาวร้าย สายฟ้าแลบไอ้แสบถนนหลวงครับ พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ยอดเยี่ยมครับโสภณ เบญจพร รับบทบาทเป็นบุคคลสำคัญในท้องเรื่องผู้สำเร็จราชการครับ นามท่านน้ามังมหารามิน ผู้ที่คอยดูแล ความเรียบร้อยแห่งแผ่นดินอังวะ ตัวแปรสำคัญในท้องเรื่องครับ ติดตามเขาได้ครับเขาเป็นดาวร้ายอำมหิต ชื่อ Facebook ของเขาคือ ก้อยจัง
น้ำมัง มหา ราง มิน เมียสาวผมสิ้นไปเป็นซาก ชีวิตขาดสุข เหมือนถูกเหล็กสักสงสารเมียรัก รำร้อง เมียรักผมตาย หัวใจร้อนรุ่มกลายเป็นไอ้หนุ่ม ไวยทอง
ในท้องเรื่องรับบทบาทเป็นคนแก่แต่นอกเรื่องก็แก่เหมือนกันนะฮะ
แก่ ว่าแล้วเชียว
<laughs>
สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีแล้วก็ทางไลฟ์สดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากช่วยบอกต่อด้วยนะครับว่าเราทำการแสดงกันทุกคืนนะครับ ในนามของฉันเองนั่นก็คือมังมหารามิน ผู้สำเร็จราชการแห่งดินแดนศรีอังวะ เมียรักนั้นได้ตายจากไปทิ้งลูกสาวให้ดูต่างหน้าด้วยกันสองคนนั่นก็คือสุมามาและก็มักกะจี ซึ่งในขณะนี้นั้นได้ดิบได้ดี ได้เป็นแม่ห้ามนางหัวขององค์ราชบุตรชเวลองกันเลยทีเดียวเชียวและตัวฉันเองนั้นก็ได้รับหน้าที่สำคัญให้คอยรักษาใบพินัยกรรมกันเอาเข้าไว้ หากแม้ว่าพินัยกรรมนั้นมีอายุครบ20 ปีเมื่อวันใด จะทำการเปิดใบพินัยกรรมขึ้นที่ท้องพระโรงหลวง
เอ๊ะ เหมือนจะมีคนมาแต่ยังไม่มา
โอ้ขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
สำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่ติดตามมาจากต่อ
ต่อนี่อะไรครับ ต่อนี่เหมือนตอมอไหม
ตุกตุกฮะ โอ้
จ๋า
ยัง
ยัง
เหรอ
โอ้ยดูทั่ว
อ้าวอุ้ยไม่
จำเป็นจริงๆจำเป็นจริงๆแม่เอ้ยดูเพื่อนฉันด้วยไอเล อยู่ๆให้ฉัน มาเป็นเจ้าแก่สู่ขอสุมามาน ก็พ่อมหารามินแต่พุทธเขาจับได้หัวฉันไม่แตกก่อนนี้แม่โอ้ย ไอ้หาเขาเอ้ยไอ้เลเนาะไอ้เล
อืม
อ๋อสวัสดีครับ
เอากองไว้ตรงนั้นแหละจ้ะ
โอ้กองไว้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวหมาจะยัดหามดครับ ผมมาจากกทมครับท่าน
ไอ้นี่มันรูปร่างคับคล้ายคับขาคับแข้งคับขา
ไม่ครับครับไม่ครับ ไม่ครับครับไม่ครับไม่เราไม่เคยรู้จักกันเลยครับ
นี่ถ้ามันถอดเอาหมวกออกเนี่ยฉันต้องจำหน้ามันได้แน่ๆเลยนี่มันใส่หมวกฉันเลยจำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่แม่จำฉันไม่ได้เนาะจ้ะจ้ะจ้ะ
นี่เป็นใครมาจากไหนมาธุระอะไรเนี่ยฮะ
ผมเป็นเศรษฐีเศรษฐีใหญ่
เศรษฐีเหรอเนี่ย
เป็นเศรษฐีใหญ่
ถ้าเศรษฐีแล้วก็คุยกันได้ฉันชอบคนรวย
จ้ะจ้ะจ้ะ
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
ทางนั้นฉันนั่งเลยนะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
จะลุกด้วย
ลุกแล้ว
จ้ะจ้ะจ้ะ
ทีนี้นั่งก่อนแล้วนะ
ฉันจะได้นั่งก่อน
และ
จ้ะแกจะได้นั่งทีหลังก่อนนะ
นั่งทีหลังก่อน
จ้ะพอดี
นั่งก่อนทีหลัง
จ้ะ ฉันมาธุระ เรื่องเด็กน้อยเรื่องเด็กน้อย
อ้าวอุ้ยตายแล้วไอเราก็หลงคุยด้วยตั้งนานที่แท้นายหน้าค้ากามเองเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่าประเวณีอย่างนั้น
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ก็บอกว่ามาเรื่องเด็ก
มาเรื่องเด็กน้อย ทราบข่าวว่าท่
หนักกว่าเก่าอีกเด็กน้อย
านมีลูกสาวใช่ไหมครับ
ฉันมีลูกสาวสองตัว
มีสองคน
สองคน
มีคนน้อยก็คนใหญ่
ใช่
จ้ะ
คนน้อยนี่สุมามาน
ส่วน จ้ะจ้ะจ้ะ
ส่วนคนโตมักกะจี
ครับ
มีอะไรเหรอ
อยากจะมาคุยเรื่องหนู คนน้อยน่ะ
สุมามาน
สุมามานพอดีลูกชายของผมเนี่ย
เอานี่เป็นลูกชาย
มีลูกชายครับ เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก
โอ้โห
ผมไปส่งไปร่ำไปเรียนมาพอลงจากเครื่องบินเจอ ลูกสาวของคุณท่าน
อ้าว
ก็เลยถูกตาต้องใจ
สุมามาไปขึ้นเครื่องบินตอนไหนวะ
ชอบกันชอบกันลูกชายฉันก็เลยให้มาสู่ขอ ครับแต่ถ้าหากท่านไม่ยกให้นะ ลูกสาวท่านอาจจะเก็บผ้าเก็บผ่อนหนีตามลูกชายผมไปก็ได้
<laughs> คุณเท่าทาน
ฮะ
เท่าแก่
เท่าแก่โอ้ยเท่าทานยังไม่ตาย
นี่คุณเอาอะไรมาพูดฮะ
เอาปากเราว่าพูด
รู้แล้วว่าปากตูดคงพูดไม่ได้หรอก
ครับผม
ไอ้สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและมันเป็นไปไม่ได้เลยที่สุมามาลูกสาวของฉัน จะไปรักใครชอบพอกับใครเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะเสียหน้าเสียตาอุตส่าห์เข้ามาทั้งทีแล้ว
ครับผม
ไปพาหน้าลูกควายมาดูหน้าหน่อย
ลูกชาย
ลูกชาย
รอสักครู่เดียวเด้อครับครับครับ
ไอ้นี่ตูดมันเหมือนใครจังคนนะ
เอ้ยกูก็